สวัสดีค่ะ มาดามเมียฝรั่งพอกระเทิน กระเป๋ามีบ่แบรนด์ กระเป๋าแบรนด์บ่มี หรือมาดาม 30 บาทรักษาทุกโรค จ้าพี่น้อง วันนี้เราจะมาอวยยศให้ประกันเนาะจ้ะ การมีประกันอุ่นใจที่สุดเนาะจ้ะพี่น้อง แอมซื้อไว้เนี่ย ไม่ได้เพื่อจะใช้มันนะ เผื่อได้ใช้มัน และมันก็ได้ใช้จริงๆ เนาะจ้ะเนาะ ประกันเล่มแรกที่แอมมีในชีวิตก็คือ แอมซื้อไว้เมื่อแอมอายุ 34 ปี ใช่ แอมอายุ 34 ปี 34 ย่าง 35 ตอนนั้นซื้อไว้กับกลุ่ม 44 โรคร้ายเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ซื้อไว้เพื่อที่จะเคลมดอกจ้ะ แต่ซื้อไว้เพื่อ เอ้ย เผื่อได้เคลมเนาะพี่น้อง เพราะว่าความสะดวกสบายจากโรงพยาบาลเอกชนที่เราสามารถเลือกได้ จากเงินคุ้มครองของประกันสุขภาพ เฮาก็สามารถที่สิอยู่ได้ บ่ว่าโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลรัฐบาล บ่ว่าโรงพยาบาลรัฐบาลหรือเอกชนเนาะพี่น้อง เมื่อเรามีประกันเราก็จะอุ่นใจจ้ะพี่น้อง คืออย่างที่บอกว่าเมื่อตอนที่ซื้อไว้ฉันก็ร่างกายแข็งแรงมากจ้ะพี่น้อง ตรวจเจอเป็นพาหะทาลัสซีเมีย แต่ก็ร่างกายแข็งแรงมากจริงๆ บ่เคยได้เคลมเลยจ้ะ 11 ปีผ่านไปจ่ายเบี้ยประกันปีละหมื่น ตอนนี้ 15,000 เกือบ 16,000 หรือ 17,000 จำบ่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เบี้ยประกันเจ้าของก็จำบ่ได้ บ่เคยได้เคลมเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะบ่เคยเจ็บ บ่เคยป่วย ก็อย่างที่บอกแล้ว การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ หรือสิเป็นน้ำตกซุปหน่อไม้ก็ได้จ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เฮามีประกัน เฮาสิอุ่นใจจ้ะ บ่ว่าเฮาสิอยู่รัฐบาลหรือเฮาสิอยู่เอกชน เฮาก็สามารถเบิกค่าห้อง เบิกค่านอนโรงพยาบาลได้ และแอมก็ได้มาใช้มัน ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐบาล และแล้วเราก็ได้เคลมประกัน และแอมก็ได้มีเล่มที่สองเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะจ๊ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ซื้อไว้เพราะว่าตอนแรกว่าสิบ่ซื้อ ว่าเจ้าของมีเล่มแรกแล้ว แต่ว่าค่ารักษามันน้อยสำหรับโรคธรรมดาและโรคทั่วไป แต่โรคเฉพาะเจาะจงค่ารักษามันก็พอได้ ก็เลยซื้อไว้อีกเล่มที่สอง เล่มแรกเบี้ยประกันจ่ายวันละ 50 บาท วันละ 50 บาท เล่มที่สองซื้อไว้เบี้ยประกันจ่ายวันละ 110 บาท ถ้าเฮาประหยัดอย่างอื่นแล้วเฮามาจ่ายเบี้ยประกันเนาะ สำหรับแอมเนาะ แอมคิดจั่งซี้ แต่สำหรับบางคนก็เพิ่นก็บ่ได้คิด สำหรับบางคนเพิ่นก็อาจจะคิดว่าเฮามีสวัสดิการ 30 บาท หรือประกันสังคมก็ซ่าง เฮาก็ไปใช้มันเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เอาที่ความสะดวก ไผสะดวกมัน ผู้ใดมีกำลังจ่ายแบบใดก็เลือกเอาจ้ะ แต่ถ้าเรามีกำลังจ่ายประกันสุขภาพ เฮาก็ซื้อไว้เพื่อความอุ่นใจพี่น้อง เพราะว่าเมื่อมันได้ใช้แล้วมันเคลมได้ มัน มันได้ใช้มันก็รู้สึกมีประโยชน์ เมื่อ 11 ปีก่อนแอมก็เข้าใจว่าฉันจ่ายเบี้ยประกันแบบไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ใช้เลย แต่เธอหารู้ไหมว่าการที่เธอไม่ได้เคลมประกันน่ะ นั่นคือหมายถึงเธอสุขภาพดีนะจ๊ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอได้เคลมนั้นเธอหมายถึงเธอเจ็บป่วย แต่การเจ็บป่วยนั้นเรามีประกันสุขภาพรองรับว่าเราจะใช้โรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐ อยู่ที่ว่าสะดวกแบบไหนหรือสะดวกยังไง สะดวกหาหมอเฉพาะทาง ส่วนใหญ่โรงพยาบาลเล็กๆตามต่างจังหวัดกะสิมีอยู่แค่โรงพยาบาลรัฐบาล แต่ถ้าโรงพยาบาลใหญ่ๆ อย่างเมืองใหญ่ๆ เมืองท่องเที่ยว โรงพยาบาลเอกชนเขาก็มีหมอเฉพาะทางนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าเฮามีประกันสุขภาพจั่งใดเฮาก็อุ่นใจ เฮาเลือกใช้ได้ว่าเฮาสิไปไสได้เนาะพี่น้อง ก็เหมือนแอมนี่ล่ะ เมื่อแก่ชรามา โรคก็แทรกซ้อน โรคก็เริ่มมีจ้ะพี่น้อง เริ่มได้เคลมประกันอยู่เรื่อยร่ำไป ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหมากัด ล้มมีดบาดหรืออะไร แล้วต้องได้เย็บแผลหรือต้องได้ล้างแผลหรืออะไรก็แล้วแต่ เฮาก็ได้ใช้ประกัน เฮาก็ได้เคลมประกัน เราก็เลยรู้สึกว่า เออ การมีประกันมันก็มีประโยชน์แบบนี้นี่เองเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำบ่หนำแอมก็ซื้อค่าห้องไว้นำ แล้วก็ซื้อค่านอนโรงพยาบาลไว้นำ เพราะฉะนั้นการนอนโรงพยาบาลของเฮามันก็ต้องเสียรายได้แม่นบ่ ผู้ใดมีงาน มีหยังจั่งซี้ต้องลางานลาหยัง คือจั่งแอมคือกัน ไปนอนโรงพยาบาลก็ต้องขาดรายได้แม่นบ่ เฮาก็ต้องมีเงินประกันรายได้ เฮาก็จ่ายไป เฮาก็มีเล่มสอง มีเล่มหนึ่ง เฮาก็ได้มา เพราะฉะนั้นประกันจะมีประโยชน์ก็ตอนได้เคลม แต่ซื้อไว้เผื่อได้ใช้ เฮาก็เหมือนได้จ่าย ได้จ่าย ได้จ่าย แต่เมื่อตอนจ่ายจะรู้สึกเสียดายมากพี่น้อง โอ้ย จ่ายฟรี โอ้ย จ่ายไป โอ้ย จ่าย จ่าย แต่เมื่อเราได้เคลมจริงๆ นะท่านผู้ชมเอ้ย การมีประกันแค่เซ็นเอกสารแล้วเราก็ออกมาได้เลยนะจ๊ะท่านผู้ชม เราก็ออกจากโรงพยาบาลได้เลย แต่ว่าถ้าโรงพยาบาลรัฐที่เราไปเราต้องสำรองจ่ายก่อน เพราะเขาไม่มีแฟกซ์เคลม หรือบางโรงพยาบาลบ่มีแฟกซ์เคลม เฮาก็สำรองจ่ายก่อน แล้วเฮาก็เอาเอกสารการนอนโรงพยาบาล เอกสารการเจ็บป่วยไปเคลมกับประกันได้นะจ๊ะท่านผู้ชม แอมมีประกันสองเล่มเด้อจ้ะพี่น้อง เล่มแรกก็คือเมื่อ 11 ปีก่อน เล่มสองก็ทำได้ 2 ปี แต่ 2 ปีเนาะ ก็เลยโชคดีไปพี่น้อง เลือกได้ว่าสิไปโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐบาล อยู่ที่ว่าจะไปหาหมอที่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องขอบคุณการวางแผนในการซื้อประกันสุขภาพของตัวเอง และของผัวที่ซื้อให้เรา เล่มแรกแอมหาเงินจ่ายเอง เล่มที่สองผัวจ่ายให้ แอมจ่ายประกัน 1 ปีรวมแล้ว 50,000 บาทต่อปีนะจ๊ะ บ่รวมประกันชีวิตของเจ้าของ บ่รวมประกันเงินออม บ่รวมหยังทั้งสิ้นนะจ๊ะ แต่ถ้ารวมทุกประกันที่แอมต้องจ่ายให้ทั้งพ่อและแม่และตัวเอง ปีหนึ่ง 100,000 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม พอแล้วเด้อจ้ะค่าประกัน เพราะว่าหยัง บ่มีเงินจ่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าใครจะซื้อประกันติดต่อแอมได้นะคะ แอมมีตัวแทนดีๆ แนะนำนะคะท่านผู้ชม ทั้งของไทยและของเทศนะคะ